ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดหลังบ้านให้ดูนะครับผม หรือคือเขาเรียกว่าอะไรวะ การตั้งค่าของผมแล้วกันนะครับ เออ พูดให้ยุ่งยากทำไมเนี่ย นะครับผมก่อนอื่นก็ไปดูการตั้งค่าของของผมเลยนะครับ เข้ามาที่รูปเฟือง เข้ามาที่มุมขวาล่างนะครับ การตั้งค่านะครับ มันสำคัญมากเลยนะครับ มันอาจจะเป็นความละเอียดยิบย่อยนะครับผมที่หลายคนมองข้ามนะ คนที่เล่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้นะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นมานานแล้วก็รู้อยู่แล้วนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ช่องตรงนี้ครับ เครื่องมือเนี่ยครับ กดเข้ามาครับ อันนี้คือการตั้งค่าให้การเล่นเกมลื่นขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใช้เครื่องที่แบบไม่แรงนะครับ อันนี้คือตั้งค่าเริ่มต้นเลยนะครับ คือแบบเครื่องไม่แรงนะครับ คือ สามสิบ frame rate นะครับ อันเนี้ยความละเอียดมันเอาที่ปานกลางครับ medium นะครับ ถ้ากดขึ้น high เลยมันจะไม่ไหวนะครับ ก็เอาพอแบบดูได้นะ ถ้าจะเอาแบบหญ้าสวยสวัยเลยก็กด high ไปเลยนะครับ แต่มันก็จะกระตุกหน่อยนะ ก็ หกสิบ frame rate ไปเลยสำหรับเครื่องใครที่แรงๆนะครับผมทุยสำหรับคนที่เครื่องไม่แรงไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ปรับตามนี้เลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้แล้วว่ะ ถ้าตั้งค่าเริ่มต้นมันจะอยู่ประมาณอันนี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ ให้กดมาเป็นนี่ครับ ผมว่าอ่านไม่ออกเหมือนกันนะ นี่คือหลังบ้านอันแรกนะครับ ที่ผมจะเอาให้ดูนะ อันนี้เหมาะสำหรับเครื่องที่ราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะ ก็ตั้งค่านี้ไปรับรองเล่นลื่นแน่นอนไม่กระตุกนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะ อ้าว มาดูหลังบ้านสถานที่ต่อไปทางไหนล่ะ เออ อันนี้แล้วกัน นี่นะครับ จะเอาแบบเห็นชื่อไม่เห็นชื่อนะครับ จะเอาเรดาร์ไหมนะครับ ผมจะเอาลูกบอลสีอะไรนี่ครับ เลือกดูได้เลยนะ ผมก็เอาลูกบอล automatic ไปเลยแล้วแต่มันจะจัดมาให้นะครับ จะเอาโบนัสไหม อะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็ลืมแล้ว <laughs> แต่ก่อนผมแปลภาษามาดูอยู่นะ เดี๋ยวมาดูตั้งค่าต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือตั้งค่าเสียงนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ต่อไปมาดูการตั้งค่า control นะครับ ไอ auto switch เนี่ยครับ ผมยังไม่มั่นใจนะ แต่ผมก็กด high ไปก่อน แต่ก่อนผมกด medium แต่ผมรู้สึกว่ามันการจ่ายบอลมันยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่ ผมก็เลยกดสูงสุดไปเลยนะ อันนี้คือกด ตัว A ตัว C เนี่ยครับที่มันอยู่บริเวณเนี่ยนะ ผมก็กดให้มองเห็นนะครับ ส่วน Analog ผมก็กดปิดไว้นะครับ ก็คือลูกศรที่เราวิ่งเนี่ยครับ อยู่ซ้ายมือนะ ผมก็กดปิดไปนะครับ อันนี้คือ ขนาดนะครับ ขนาดของไอตัว A ตัว C เนี่ยครับที่อยู่ตรงนี้นะ ผมก็เอาขนาดใหญ่สุดเลยนะครับ เวลากดจะได้โดนหน่อย อันนี้คือมีเดียมผมจำไม่ได้แล้วมันคืออะไรนะ แต่ผมก็ตั้งค่าแบบนี้ไว้แล้วนะครับผม นี่ครับหลักๆก็ประมาณนี้ครับผมการตั้งค่ารับรองว่าเล่นลื่น มุมกล้องสวยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เขาเรียกว่ามุมกล้องมั้งผมก็จำไม่ได้ละน่าน่าน่าจะมุมกล้องแหละมั้ง หลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมหลังบ้านผมนะ รับรองเล่นลื่นแน่นอนนะ เดี๋ยวผมจะแถมให้อีกนิดหน่อยแล้วกันก็คือ การเตะมุมนะครับ การเตะมุมแล้วก็ เทคนิคการป้องกัน ลูกเตะมุมนะ อาจจะมีประโยชน์นะครับ กดเข้าไปดูก่อนเลยนะ มันอาจจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ ให้เราอะตั้งค่า เขาเรียกอะไรวะ คนที่เตะมุมให้เรียบร้อยนะครับ อย่างผมตั้งค่ามาเรียบร้อยแล้วนะ ฝั่งซ้าย ฝั่งบนเนี่ยผมจะใช้เท้าซ้ายนะครับ ฝั่งล่างผมจะใช้เท้าขวานะ อันนี้คือโมซาร่านะครับ เดี๋ยวขอเปิดไปก่อนนะ การเตะมุมมันมีเทคนิคอยู่หลายแบบนะครับ เนี่ยครับ เตะมุมข้างล่างนะ ก่อนอื่นเห็นลูกศรไหมครับ ดันลูกศรให้ตรงเลยครับ ให้มันขนานไปกับเส้นแบบนี้นะ ให้มันขนานไปกับเส้นแล้วก็กดมาทางซ้ายมือนิดนึง อันนี้คือมันเตะก่อนนะครับ ผมอธิบายอยู่นะ เอาใหม่นะ ด้านบนก็เหมือนกัน ให้มันขนานเส้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กดมาทางซ้ายมือเรานะครับ เลื่อนมานิดค่อยๆขยับมา เนี่ยเห็นไหมลูกศรเลื่อนมาแล้วกด A ครับ กด A ประมาณครึ่งหลอดนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูสักลูกนะ เลื่อนมาทางซ้ายประมาณนี้ กด A ให้มันเลยครึ่งหลอดมานิดนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบจริงจังก่อนแป๊บนึง ปึ๊บ โอ้กดแรงไปนะผมว่าเนี่ย <laughs> ทำไมมันไม่เข้าวะ เอาใหม่เอาใหม่ ฟืบ เออมันก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ มันต้องซ้อมครับ ต้องซ้อม กด A ปึ๊บ กดแรงไปอีก หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งครับ คือเราจะกดเปิดมาให้เพื่อนตรงนี้นะ กด C นะ กด C มาฟึบฟึบ กด C อีกทีหนึ่งมงกลับเข้ามาก็มงต่อกันไปแบบเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆ เออ เทคนิคนี้ง่ายกว่ามั้ง กด C เปิดมาปุ๊บ แล้วกด C มงกลับเข้ามา แล้วกด A อืม รอบนี้ไม่ผ่านทำไม เอ้า กดผิดอีก กด C ก่อนนะ ฟึบ โอ้โห อันนี้เต็มหลอดเลยว่ะ เปิด C เปิดเข้ามาก็กด C อื้อหือ ไม่เป็นไปตามที่คิดเลยเว้ย อ่ะ ปึ๊บ กด C ปึ๊บ กด A ไม่ถึง จะได้เรื่องปะวะ เอาละกู เอาแบบอันนี้ดีกว่า ป้องกันลูกเตะมุมดีกว่า เพื่อนๆเห็นจุดโทษไหมครับเนี่ย จุดที่มันยิงจุดโทษนะครับ เราพยายามเลื่อนนักเตะของเรามาอยู่ตรงจุดโทษตรงกลางตรงนี้นะครับ พยายามเอานักเตะมาอยู่ตรงกลางนี้นะครับ เมื่อเราโดนเตะมุมนะ เอามายืนอยู่จุดนี้นะครับ สมมติว่าเขาเปิดมุมมานะครับ ฟืบอย่างนี้ ให้เรากดหม่งเสยหลังมานะครับ อย่างเตะตรงนี้นะครับ ผมจะเปิดมา สมมติว่ามันเปิดมาตรงนี้นะครับ เรายืนอยู่จุดนี้แล้วเราก็หม่งเสยไปข้างหลังอย่างเงี้ยครับ หม่งเสยหลังไปอ่ะ ให้มันไปฝั่งโน้นอ่ะ มันจะป้องกันลูกเตะมุมได้นะ ผมก็ลืมแล้วว่ะ กด C หรือกด B จะไม่ได้ น่าจะกด B อ่ะ เออ สมมติว่าคู่แข่งมันเปิดมุมมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดโหม่งเสยหลังไปเงี้ย แล้วกดสาดหน้าขึ้นมาเลยนะ อันนี้คือป้องกันลูกเตะมุมได้ดีมากเลยนะ สมมติว่าเขาเปิดลูกเตะมุมมานะครับ ฟึบ เปิดมาอย่างนี้ผมก็โหม่งเสยออกมานะครับ มันต้องเล่นให้ดูอะแต่คลิปนี้มันแปดนาทีแล้ว ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า จะมีอะไรเทคนิคอะไรมาอัปเดตให้นะครับ